อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ในตอนหน้าเราจะพาไปเจาะลึกประเด็นการออกสอบ และข้อมูลเกี่ยวกับการสอบอีกมากมาย อย่าลืมครับ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ
ข้อยกเว้นกรอบระยะเวลา เก้าสิบ วัน ไม่มีข้อจำกัดด้านระยะเวลา หากคำสั่งทางปกครองนั้นทำขึ้นเพราะเหตุต่อไปนี้ หนึ่ง การแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง สอง การข่มขู่ สาม การชักจูงใจโดยการให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แบ่งเป็นสองกรณีหลัก คือ กรณีที่ให้เงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์ที่อาจแบ่งแยกได้ มาตรา ห้าสิบเอ็ด และกรณีอื่นที่ไม่เข้าข่ายมาตรา ห้าสิบเอ็ด วงเล็บมาตรา ห้าสิบสอง
คำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายที่ให้เงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์ที่อาจแบ่งแยกได้ มาตรา ห้าสิบเอ็ด หลักการพิจารณา ในการเพิกถอนต้องคำนึงถึงความเชื่อโดยสุจริตของผู้รับประโยชน์ในความคงอยู่ของคำสั่งทางปกครองนั้น กับประโยชน์สาธารณะประกอบกัน การคุ้มครองความเชื่อโดยสุจริต ความเชื่อโดยสุจริตจะได้รับความคุ้มครอง ต่อเมื่อผู้รับคำสั่งทางปกครอง ได้ใช้ประโยชน์อันเกิดจากคำสั่งทางปกครอง หรือได้ดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินไปแล้ว โดยไม่อาจแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ หรือการเปลี่ยนแปลงจะทำให้ผู้นั้นต้องเสียหายเกินควรแก่กรณี
กรณีที่ผู้รับคำสั่งทางปกครองจะอ้างความเชื่อโดยสุจริตไม่ได้ ได้แสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้ง หรือข่มขู่ หรือชักจูงใจโดยการให้ทรัพย์สิน หรือให้ประโยชน์อื่นใดที่มิชอบด้วยกฎหมาย ได้ให้ข้อความซึ่งไม่ถูกต้อง หรือไม่ครบถ้วนในสาระสำคัญ ได้รู้ถึงความไม่ชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งทางปกครอง ในขณะได้รับคำสั่ง หรือการไม่รู้นั้นเป็นไปโดยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง
ผลการเพิกถอนโดยให้มีผลย้อนหลังและการคืนทรัพย์สิน ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยลาภมิควรได้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาใช้บังคับโดยอนุโลม หากผู้รับคำสั่งทางปกครองได้รู้ถึงความไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือควรได้รู้หากไม่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ให้ถือว่าตกอยู่ในฐานะไม่สุจริตตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นไป ในกรณีที่อ้างความเชื่อโดยสุจริตไม่ได้ผู้รับคำสั่งทางปกครองต้องรับผิดในการคืนเงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์ที่ได้รับไปเต็มจำนวน
คำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และไม่อยู่ในบังคับของมาตรา ห้าสิบเอ็ด ในวงเล็บ มาตรา ห้าสิบสอง อำนาจการเพิกถอน อาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนได้
สิทธิได้รับค่าทดแทน ผู้ได้รับผลกระทบ มีสิทธิได้รับค่าทดแทนความเสียหาย เนื่องจากความเชื่อโดยสุจริตในความคงอยู่ของคำสั่งทางปกครองได้ โดยให้นำความในมาตรา ห้าสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง วรรคสอง และวรรคสาม มาใช้บังคับโดยอนุโลม ระยะเวลาขอค่าทดแทน ต้องร้องขอค่าทดแทน ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับแต่ได้รับแจ้งให้ทราบถึงการเพิกถอนนั้น วงเงินค่าทดแทน ค่าทดแทนความเสียหาย จะต้องไม่สูงกว่าประโยชน์ที่ผู้นั้นอาจได้รับ หากคำสั่งทางปกครองดังกล่าวไม่ถูกเพิกถอน การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมาย มาตรา ห้าสิบสาม การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมาย สามารถทำได้ โดยพิจารณาจากลักษณะของคำสั่งว่าเป็นหรือไม่เป็นการให้ประโยชน์ การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมาย มาตรา ห้าสิบสาม คำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งไม่เป็นการให้ประโยชน์แก่ผู้รับคำสั่งทางปกครอง อำนาจการเพิกถอนอาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนได้ ผลของการเพิกถอนให้มีผลตั้งแต่ขณะที่เพิกถอน หรือมีผลในอนาคต ไปถึงขณะใดขณะหนึ่งตามที่กำหนดได้ ข้อยกเว้นไม่สามารถเพิกถอนได้ในกรณีที่คงต้องทำคำสั่งทางปกครองที่มีเนื้อหาทำนองเดียวกันนั้นอีก หรือเป็นกรณีที่การเพิกถอนไม่อาจกระทำได้เพราะเหตุอื่น การพิจารณาต้องคำนึงถึงประโยชน์ของบุคคลภายนอกประกอบด้วย การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมาย มาตรา ห้าสิบสาม คำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเป็นการให้ประโยชน์แก่ผู้รับคำสั่งทางปกครอง อำนาจการเพิกถอน อาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนได้ โดยให้มีผลตั้งแต่ขณะที่เพิกถอน หรือมีผลในอนาคต ไปถึงขณะใดขณะหนึ่งตามที่กำหนดได้ เฉพาะเมื่อมีกรณีดังต่อไปนี้ มีกฎหมายกำหนดให้เพิกถอนได้ หรือมีข้อสงวนสิทธิให้เพิกถอนได้ในคำสั่งทางปกครองนั้นเอง คำสั่งทางปกครองนั้นมีข้อกำหนดให้ผู้รับประโยชน์ต้องปฏิบัติ แต่ไม่มีการปฏิบัติภายในเวลาที่กำหนด ข้อเท็จจริงและพฤติการเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งหากมีข้อเท็จจริงและพฤติการเช่นนี้ ในขณะทำคำสั่งทางปกครองแล้ว เจ้าหน้าที่คงจะไม่ทำคำสั่งทางปกครองนั้น และหากไม่เพิกถอนจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประโยชน์สาธารณะได้ บทกฎหมายเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งหากมีบทกฎหมายเช่นนี้ ในขณะทำคำสั่งทางปกครองแล้ว เจ้าหน้าที่คงจะไม่ทำคำสั่งทางปกครองนั้น แต่การเพิกถอนในกรณีนี้ให้กระทำได้ เท่าที่ผู้รับประโยชน์ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ หรือยังไม่ได้รับประโยชน์ตามคำสั่งทางปกครองดังกล่าว และหากไม่เพิกถอนจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประโยชน์สาธารณะได้ อาจเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อประโยชน์สาธารณะ หรือต่อประชาชน อันจำเป็นต้องป้องกันหรือขจัดเหตุดังกล่าว สิทธิได้รับค่าทดแทนในกรณีที่มีการเพิกถอนคำสั่งทางปกครอง เพราะเหตุตามวรรคสอง วงเล็บ สาม สี่ และ ห้า ผู้ได้รับประโยชน์มีสิทธิได้รับค่าทดแทนความเสียหาย อันเกิดจากความเชื่อโดยสุจริต ในความคงอยู่ของคำสั่งทางปกครองได้ และให้นำมาตรา ห้าสิบสอง มาใช้บังคับโดยอนุโลม
คำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายที่ให้เงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์ที่อาจแบ่งแยกได้ สามารถมีผลย้อนหลังได้ อาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วน โดยให้มีผลย้อนหลัง หรือไม่มีผลย้อนหลัง หรือมีผลในอนาคตไปถึงขณะใดขณะหนึ่งตามที่กำหนดได้ ในกรณีดังต่อไปนี้ มิได้ปฏิบัติหรือปฏิบัติล่าช้า ในอันที่จะดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคำสั่งทางปกครอง ผู้ได้รับประโยชน์มิได้ปฏิบัติหรือปฏิบัติล่าช้า ในอันที่จะดำเนินการให้เป็นไปตามเงื่อนไขของคำสั่งทางปกครอง
การพิจารณาใหม่ คือการที่เจ้าหน้าที่อาจเพิกถอน หรือแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งทางปกครอง ที่พ้นกำหนดอุทธรณ์ไปแล้วได้ เมื่อมีคำขอจากคู่กรณี การขอให้พิจารณาใหม่สามารถทำได้ในกรณีดังต่อไปนี้ มีพยานหลักฐานใหม่ ที่อาจทำให้ข้อเท็จจริง ที่ฟังเป็นยุติแล้วเปลี่ยนแปลงไปในสาระสำคัญ คู่กรณีที่แท้จริงมิได้เข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครอง หรือได้เข้ามาแล้ว แต่ถูกตัดโอกาสโดยไม่เป็นธรรม ในการมีส่วนร่วมในกระบวนการพิจารณาทางปกครอง เจ้าหน้าที่ไม่มีอำนาจที่จะทำคำสั่งทางปกครองในเรื่องนั้น ถ้าคำสั่งทางปกครองได้ออกโดยอาศัยข้อเท็จจริง หรือข้อกฎหมายใด และต่อมาข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายนั้น เปลี่ยนแปลงไปในทางที่จะเป็นประโยชน์แก่คู่กรณี เงื่อนไขเพิ่มเติมสำหรับการยื่นคำขอตามกรณี หนึ่ง สอง หรือ สาม คือ คู่กรณีไม่อาจทราบถึงเหตุนั้นในการพิจารณาครั้งที่แล้วมาได้ก่อน โดยไม่ใช่ความผิดของผู้นั้น ระยะเวลาในการยื่นคำขอให้พิจารณาใหม่คือ ภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่ผู้นั้นได้รู้ถึงเหตุซึ่งอาจขอให้พิจารณาใหม่ได้
การบังคับใช้คำสั่ง การบังคับตามคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงิน ในกรณีที่คำสั่งทางปกครองกำหนดให้ชำระเงิน และผู้นั้นไม่ชำระโดยถูกต้องครบถ้วน เมื่อถึงกำหนด เจ้าหน้าที่จะดำเนินการดังนี้ การแจ้งเตือนและการแต่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับทางปกครอง เจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครอง จะมีหนังสือเตือนให้ชำระภายในระยะเวลาที่กำหนด แต่ต้องไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน หากไม่มีการปฏิบัติตามคำเตือน เจ้าหน้าที่มีอำนาจใช้มาตรการบังคับทางปกครอง โดยยึดหรืออายัดทรัพย์สิน และขายทอดตลาดเพื่อชำระเงินให้ครบถ้วนได้
การบังคับใช้คำสั่ง ระยะเวลาการดำเนินการบังคับ หน่วยงานของรัฐที่ออกคำสั่ง ต้องดำเนินการยึดหรืออายัดทรัพย์สินภายใน สิบ ปี นับแต่วันที่คำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินเป็นที่สุด คำสั่งทางปกครองจะถือว่าเป็นที่สุดในกรณีดังต่อไปนี้ ไม่มีการอุทธรณ์คำสั่งต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ภายในระยะเวลาอุทธรณ์ เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์มีคำวินิจฉัยยกอุทธรณ์และไม่มีการฟ้องคดีต่อศาลภายในระยะเวลาการฟ้องคดี ศาลมีคำสั่งหรือคำพิพากษายกฟ้อง หรือเพิกถอนคำสั่งบางส่วน และคดีถึงที่สุดแล้ว หากมีการยึดหรืออายัดทรัพย์สินแล้ว แต่ยังไม่ได้รับชำระเงินครบถ้วน และล่วงพ้นกำหนด สิบ ปี จะยึดหรืออายัดทรัพย์สินเพิ่มเติมอีกมิได้ การขายทอดตลาดหรือจำหน่ายทรัพย์สินที่ถูกยึดหรืออายัดไว้ สามารถทำได้แม้ล่วงพ้นกำหนดเวลา สิบ ปีแล้ว
อำนาจของเจ้าหน้าที่ในการบังคับทางปกครอง มีอำนาจสอบถามสถาบันการเงิน หรือหน่วยงานอื่นของรัฐ ที่มีหน้าที่ควบคุมทรัพย์สินที่มีทะเบียนเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้ถูกบังคับ มีอำนาจขอให้นายทะเบียนระงับการจดทะเบียน หรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงทางทะเบียน เกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้ถูกบังคับไว้เป็นการชั่วคราว เท่าที่จำเป็น หน่วยงานที่ให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ จะไม่ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามหนังสือของเจ้าหน้าที่ โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร ถือว่ามีความผิดฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน ตามประมวลกฎหมายอาญา
การสืบหาทรัพย์สินหน่วยงานของรัฐอาจร้องขอให้สำนักงานอัยการสูงสุด หรือหน่วยงานอื่นดำเนินการสืบหาทรัพย์สินแทนได้ โดยหน่วยงานดังกล่าวจะมีอำนาจตามมาตรา หกสิบสามทับสิบ ด้วย ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐไม่มีเจ้าหน้าที่ในการสืบหาทรัพย์สิน และจำนวนเงินที่ต้องชำระมีมูลค่าตั้งแต่ สอง ล้านบาทขึ้นไป อาจมอบหมายให้เอกชนสืบหาทรัพย์สินแทนได้ โดยเอกชนที่สืบพบทรัพย์สินจะได้รับค่าตอบแทนไม่เกินร้อยละสองครึ่ง จากเงินหรือทรัพย์สินที่ได้มาจากการยึด อายัด หรือขายทอดตลาดทรัพย์สินที่สืบพบ โดยค่าตอบแทนสูงสุดต้องไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท ขั้นตอนและวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการยึด การอายัด และการขายทอดตลาด ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ในกรณีที่กฎกระทรวงไม่ได้กำหนดไว้ ให้นำบทบัญญัติในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาใช้บังคับโดยอนุโลม
การโต้แย้งหรือการใช้สิทธิทางศาล การโต้แย้งเกี่ยวกับการยึด การอายัด และการขายทอดตลาดทรัพย์สินโดยผู้ถูกบังคับ หรือบุคคลภายนอกผู้มีส่วนได้เสีย ให้เสนอต่อศาลที่มีเขตอำนาจได้แก่ ศาลชำนาญพิเศษ เช่นศาลแรงงาน ศาลภาษีอากร แล้วแต่กรณีสำหรับคดีที่เกี่ยวกับการบังคับทางปกครองนั้น ศาลปกครองสำหรับกรณีอื่นที่ไม่อยู่ภายใต้ข้อหนึ่ง
การบังคับโดยเจ้าพนักงานบังคับคดี สังกัด กรมบังคับคดี หากหน่วยงานของรัฐที่ออกคำสั่งประสงค์ให้เจ้าพนักงานบังคับคดี ในสังกัดกรมบังคับคดีดำเนินการบังคับ ให้ยื่นคำขอฝ่ายเดียวต่อศาลภายใน สิบ ปี นับแต่วันที่คำสั่งเป็นที่สุด เพื่อให้ศาลออกหมายบังคับคดี เมื่อศาลเห็นว่าคำสั่งเป็นที่สุดแล้ว จะออกหมายบังคับคดี ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี โดยถือว่าหน่วยงานของรัฐเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา และผู้ถูกบังคับเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษา ศาลที่มีอำนาจในการบังคับคดี ได้แก่ ศาลจังหวัด ศาลแพ่ง หรือศาลแพ่งอื่น ในกรุงเทพมหานคร ที่ผู้ถูกบังคับมีภูมิลำเนา หรือทรัพย์สินตั้งอยู่
กรณีขอให้พิจารณาคำสั่งใหม่ หรือฟ้องคดีต่อศาล ถ้าผู้ถูกบังคับขอให้พิจารณาคำสั่งทางปกครองที่เป็นที่สุดแล้วใหม่ หรือฟ้องคดีต่อศาลเพื่อให้พิจารณาคำสั่งนั้นใหม่ หรือขอให้ศาลพิจารณาคดีใหม่ และศาลรับคำขอหรือคำฟ้องไว้พิจารณา ผู้ถูกบังคับอาจยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้งดการบังคับคดีไว้ก่อนได้ ศาลอาจกำหนดให้วางเงินหรือหาประกันเพื่อเป็นประกันความเสียหายที่หน่วยงานของรัฐอาจได้รับจากการเนิ่นช้าในการบังคับคดี หากศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าคำร้องไม่มีมูล หากหน่วยงานของรัฐหรือศาลมีคำสั่งให้ทบทวนคำสั่งที่เป็นที่สุดใหม่ หน่วยงานของรัฐอาจยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อเพิกถอนการบังคับคดีที่ได้ดำเนินการไปแล้ว
ระยะเวลาระหว่างการงดการบังคับคดีตามคำสั่งศาลจะไม่นำมารวมนับในระยะเวลา สิบ ปีสำหรับการดำเนินการสืบทรัพย์ และการยึดหรืออายัดทรัพย์สิน เมื่อศาลออกหมายบังคับคดีและแต่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้ว การดำเนินการบังคับให้เป็นไปตามคำสั่ง จะเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง
การบังคับตามคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้กระทำหรือละเว้นกระทำ ในกรณีที่คำสั่งทางปกครองกำหนดให้กระทำหรือละเว้นกระทำ ถ้าผู้อยู่ในบังคับของคำสั่งฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม เจ้าหน้าที่อาจใช้มาตรการบังคับทางปกครองดังต่อไปนี้ มาตรการบังคับทางปกครอง เจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการด้วยตนเองหรือมอบหมายให้บุคคลอื่นกระทำแทน โดยผู้ถูกบังคับจะต้องชดใช้ค่าใช้จ่าย และเงินเพิ่มรายวันในอัตราร้อยละยี่สิบห้าต่อปีของค่าใช้จ่าย ให้มีการชำระค่าปรับบังคับการ คือค่าปรับที่เจ้าหน้าที่สั่งให้ชำระเป็นรายวัน ไปจนกว่าจะยุติการฝ่าฝืน หรือได้ปฏิบัติตามคำสั่ง ตามจำนวนที่สมควรแก่เหตุ แต่ต้องไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อวัน ในกรณีที่มีความจำเป็นต้องบังคับการโดยเร่งด่วน เพื่อป้องกันการกระทำที่ขัดต่อกฎหมาย หรือความเสียหายต่อประโยชน์สาธารณะ เจ้าหน้าที่อาจใช้มาตรการบังคับทางปกครองได้ โดยไม่ต้องออกคำสั่งทางปกครอง ที่กำหนดให้กระทำหรือละเว้นกระทำก่อนก็ได้ แต่ต้องกระทำโดยสมควรแก่เหตุ และภายในขอบเขตอำนาจหน้าที่
คำเตือนก่อนใช้มาตรการ ก่อนใช้มาตรการบังคับทางปกครอง เจ้าหน้าที่จะต้องมีคำเตือนเป็นหนังสือ ให้มีการกระทำหรือละเว้นกระทำตามคำสั่งทางปกครอง ภายในระยะเวลาที่กำหนด คำเตือนนี้อาจกำหนดไปพร้อมกับคำสั่งทางปกครองก็ได้ คำเตือนนั้นจะต้องระบุ หนึ่ง มาตรการบังคับทางปกครองที่จะใช้ให้ชัดแจ้ง แต่จะกำหนดมากกว่าหนึ่งมาตรการในคราวเดียวกันไม่ได้ สอง ค่าใช้จ่ายและเงินเพิ่มรายวัน หรือจำนวนค่าปรับบังคับการ การกำหนดค่าใช้จ่ายในคำเตือน ไม่เป็นการตัดสิทธิ์ที่จะเรียกค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น หากจะต้องเสียค่าใช้จ่ายจริงมากกว่าที่ได้กำหนดไว้
การดำเนินการบังคับ เจ้าหน้าที่จะต้องใช้มาตรการบังคับทางปกครองตามที่กำหนดไว้ในคำเตือน การเปลี่ยนแปลงมาตรการจะกระทำได้ก็ต่อเมื่อปรากฏว่ามาตรการที่กำหนดไว้ไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์ ถ้าผู้ถูกบังคับต่อสู้ขัดขวางการบังคับ เจ้าหน้าที่อาจใช้กำลังเข้าดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการบังคับทางปกครองได้ แต่ต้องกระทำโดยสมควรแก่เหตุ ในการใช้มาตรการบังคับทางปกครอง เจ้าหน้าที่อาจแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าพนักงานตำรวจได้
การบังคับกรณีไม่ชำระค่าปรับ ค่าใช้จ่าย หรือเงินเพิ่ม ในกรณีที่ไม่มีการชำระค่าปรับบังคับการ ค่าใช้จ่าย หรือเงินเพิ่มรายวันโดยถูกต้องครบถ้วน เจ้าหน้าที่จะดำเนินการบังคับทางปกครอง ตามหลักเกณฑ์การบังคับตามคำสั่งที่กำหนดให้ชำระเงิน ส่วนที่ สอง ต่อไป
การฟ้องคดีโต้แย้งการบังคับทางปกครองตามส่วนนี้ ให้เสนอต่อศาลที่มีเขตอำนาจในการพิจารณาพิพากษาคดี เกี่ยวกับคำสั่งที่มีการบังคับทางปกครองนั้น
หมวดสามระยะเวลาและอายุความ การนับระยะเวลาในการดำเนินการทางปกครอง มีหลักเกณฑ์ตามที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลดังนี้ หลักการทั่วไปในการนับระยะเวลา ข้อแรก มาตรา หกสิบสี่ กำหนดว่าในการนับกำหนดเวลาเป็นวัน สัปดาห์ เดือน หรือปี จะมิให้นับวันแรกแห่งระยะเวลานั้นรวมเข้าด้วย ข้อยกเว้น คือ เว้นแต่จะได้เริ่มการในวันนั้น หรือมีการกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นโดยเจ้าหน้าที่ การนับระยะเวลาสำหรับเจ้าหน้าที่ ในกรณีที่เจ้าหน้าที่มีหน้าที่ต้องกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ภายในระยะเวลาที่กำหนด ให้นับวันสิ้นสุดของระยะเวลานั้นรวมเข้าด้วย แม้ว่าวันสุดท้ายนั้นจะเป็นวันหยุดทำงานสำหรับเจ้าหน้าที่ตาม การนับระยะเวลาสำหรับบุคคลทั่วไป ในกรณีที่บุคคลใดต้องกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ภายในระยะเวลาที่กำหนดโดยกฎหมาย หรือโดยคำสั่งของเจ้าหน้าที่ ถ้าวันสุดท้ายของระยะเวลานั้นเป็นวันหยุดทำงานสำหรับเจ้าหน้าที่ หรือเป็นวันหยุดตามประเพณีของบุคคลผู้รับคำสั่ง ให้ถือว่าระยะเวลานั้นสิ้นสุดในวันทำงานที่ถัดจากวันหยุดนั้น เว้นแต่กฎหมายหรือเจ้าหน้าที่ผู้มีคำสั่งจะกำหนดไว้เป็นอย่างอื่น การขยายระยะเวลา ระยะเวลาที่กำหนดไว้ในคำสั่งของเจ้าหน้าที่อาจมีการขยายออกไปได้ มาตรา หกสิบห้า ระบุว่า หากระยะเวลานั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว เจ้าหน้าที่อาจขยายโดยกำหนดให้มีผลย้อนหลังได้เช่นกัน หากการสิ้นสุดตามระยะเวลาเดิมจะก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรม
มาตรา หกสิบหก ระบุว่า ในกรณีที่ผู้ใดไม่สามารถกระทำใด ๆ ภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในกฎหมายได้ เนื่องจากมีพฤติการที่จำเป็น อันไม่ได้เกิดขึ้นจากความผิดของผู้นั้น หากผู้นั้นมีคำขอ เจ้าหน้าที่อาจขยายระยะเวลา และดำเนินการส่วนหนึ่งส่วนใดที่ล่วงมาแล้วเสียใหม่ก็ได้ ทั้งนี้จะต้องยื่นคำขอภายใน สิบห้า วัน นับแต่พฤติการเช่นว่านั้นได้สิ้นสุดลง
อายุความสะดุดหยุดลง มาตรา หกสิบเจ็ด ระบุว่า เมื่อมีการอุทธรณ์ตามบทบัญญัติในส่วนที่ ห้า ของหมวด สอง ของพระราชบัญญัตินี้ หรือการยื่นคำขอต่อคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาท หรือคณะกรรมการวินิจฉัยร้องทุกข์ ตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกา เพื่อให้วินิจฉัยชี้ขาดแล้ว ให้อายุความสะดุดหยุดอยู่ไม่นับในระหว่างนั้น อายุความจะเริ่มนับต่อเมื่อการพิจารณาถึงที่สุด หรือเสร็จสิ้นไปโดยประการอื่น แต่ถ้าการพิจารณาสิ้นสุดลง เพราะเหตุถอนคำขอหรือทิ้งคำขอ ให้ถือว่าอายุความเรียกร้องของผู้ยื่นคำขอไม่เคยมีการสะดุดหยุดอยู่เลย
วิธีการแจ้ง การแจ้งสามารถกระทำได้หลายวิธี ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และจำนวนผู้รับ หนึ่ง. แจ้งด้วยวาจาหรือเป็นหนังสือ ข้อกอไก่ การแจ้งคำสั่งทางปกครอง การนัดพิจารณา หรือการอย่างอื่น เจ้าหน้าที่อาจกระทำด้วยวาจาได้ ขอคอ แต่ถ้าผู้ที่เกี่ยวข้องประสงค์จะให้แจ้งเป็นหนังสือ ก็ให้เจ้าหน้าที่แจ้งเป็นหนังสือ คอควาย การแจ้งเป็นหนังสือ ให้ส่งหนังสือแจ้งต่อผู้นั้นโดยตรง หรือถ้าได้ส่งไปยังภูมิลำเนาของผู้นั้น ให้ถือว่าได้รับแจ้งตั้งแต่ขณะที่ไปถึง งองู ในกรณีที่มีการให้ที่อยู่ไว้กับเจ้าหน้าที่ไว้แล้ว การแจ้งไปยังที่อยู่ดังกล่าว ให้ถือว่าเป็นการแจ้งไปยังภูมิลำเนาของผู้นั้นแล้ว สอง แจ้งโดยวิธีให้บุคคลนำไปส่ง ส่งด้วยตนเอง กอไก่ หากผู้รับไม่ยอมรับ หรือไม่พบผู้รับขณะนำไปส่ง แต่ได้ส่งกับบุคคลที่บรรลุนิติภาวะ ซึ่งอยู่หรือทำงานในสถานที่นั้น ขอไข่ หรือในกรณีที่ผู้รับไม่ยอมรับ หากได้วางหรือปิดหนังสือนั้นไว้ ในที่ที่เห็นได้ง่ายณสถานที่นั้น คอควาย โดยมีเจ้าพนักงานตามที่กำหนดในกฎกระทรวงไปเป็นพยาน ให้ถือว่าได้รับแจ้งแล้ว สาม แจ้งโดยวิธีส่งทางไปรษณีย์ตอบรับ กอไก่ การแจ้งโดยวิธีนี้ให้ถือว่าได้รับแจ้งเมื่อครบกำหนด เจ็ด วัน นับแต่วันส่งสำหรับกรณีภายในประเทศ ขอไข่ หรือเมื่อครบกำหนด สิบห้า วัน นับแต่วันส่งสำหรับกรณีส่งไปยังต่างประเทศ ขอควาย เว้นแต่จะมีการพิสูจน์ได้ว่าไม่มีการได้รับ หรือได้รับก่อนหรือหลังจากวันนั้น
สี่ แจ้งโดยวิธีปิดประกาศ กรณีมีผู้รับจำนวนมาก ในกรณีที่มีผู้รับเกิน ห้าสิบ คน เจ้าหน้าที่อาจแจ้งให้ทราบตั้งแต่เริ่มดำเนินการว่า จะแจ้งโดยวิธีปิดประกาศไว้ ณ ที่ทำการของเจ้าหน้าที่ และที่ว่าการอำเภอที่ผู้รับมีภูมิลำเนา ในกรณีนี้ให้ถือว่าได้รับแจ้งเมื่อล่วงพ้นระยะเวลา สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้แจ้งโดยวิธีดังกล่าว ห้า แจ้งโดยการประกาศในหนังสือพิมพ์ กรณีไม่ทราบตัวผู้รับ หรือไม่ทราบภูมิลำเนา หรือมีผู้รับจำนวนมาก ในกรณีที่ไม่รู้ตัวผู้รับ หรือรู้ตัวแต่ไม่รู้ภูมิลำเนา หรือรู้ตัวและภูมิลำเนา แต่มีผู้รับเกิน หนึ่งร้อย คน การแจ้งเป็นหนังสือจะกระทำโดยการประกาศในหนังสือพิมพ์ ซึ่งแพร่หลายในท้องถิ่นนั้นก็ได้ ในกรณีนี้ให้ถือว่าได้รับแจ้งเมื่อล่วงพ้นระยะเวลา สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้แจ้งโดยวิธีดังกล่าว หก แจ้งโดยวิธีส่งทางเครื่องโทรสาร กรณีจำเป็นเร่งด่วน ในกรณีที่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วน การแจ้งคำสั่งทางปกครอง อาจใช้วิธีส่งทางเครื่องโทรสารได้ แต่ต้องมีหลักฐานการได้ส่งจากหน่วยงานผู้จัดบริการโทรคมนาคม ที่เป็นสื่อในการส่งโทรสารนั้น และต้องจัดส่งคำสั่งทางปกครองตัวจริง โดยวิธีใดวิธีหนึ่ง ตามหมวดนี้ให้แก่ผู้รับในทันทีที่อาจกระทำได้ ในกรณีนี้ให้ถือว่าผู้รับได้รับแจ้งคำสั่งทางปกครองเป็นหนังสือ ตามวัน เวลาที่ปรากฏในหลักฐานของหน่วยงานผู้จัดบริการโทรคมนาคมดังกล่าว เว้นแต่จะมีการพิสูจน์ได้ว่าไม่มีการได้รับ หรือได้รับก่อนหรือหลังจากนั้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ในตอนหน้าเราจะพาไปเจาะลึกประเด็นการออกสอบ และข้อมูลเกี่ยวกับการสอบอีกมากมาย อย่าลืมครับ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ